สวัสดีคุณผู้ชมครับอยู่ผมเช่นเคยนะครับใจทอโต้นั่นเองนะฮะวันนี้นะครับรถที่อยู่ข้างหลังผมนี้นะครับเป็น Toyota Fortuner นะฮะได้ชุดแต่งสวยๆรอบคันครับนะท่านใดสนใจนะครับดูคลิปนี้จบนะครับนะติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยฝ่ายจีทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ เริ่มกันเลยนะครับคันนี้นะครับได้เป็น Toyota Fortuner นะครับ 2.8V 4WD Sigma 4 นะครับรถปี 2016 นั่นเองครับนะฮะชุดแต่งที่ผมเกริ่นไปนั้นนะครับนะได้เป็นตัวไฟหน้าเป็นตัว Leader นะครับปี 2019 นะครับนะฮะสเกิร์ตนะครับ ตัวคาโตนะครับเป็นชุดแต่งของคาโตปี 2019 เช่นเดียวกันครับของแท้เบิกศูนย์ทั้งหมดเลยครับนะฮะตัวล้อแม็กได้เป็นล้อแม็กแท้เลนโซ่ขอบ 20 ยางปี 23 กันเลยทีเดียวฮะชุดแต่งทั้งหมดนี้นะฮะรวมๆแล้วนะครับเกือบ 200,000 บาทนะครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับเราให้ไปกับตัวรถเลยครับเราขายในราคารถนะครับนะฮะกระจกมองข้างไฟฟ้าบวกไฟเลี้ยวเช่นเดียวกันครับบันไดด้านข้างนะครับแหลกหลังคาด้านบนมีมาให้ครบหมดครับ กุญแจเป็น smart keyless ครับเปิดเข้าไปภายในฮะเป็น two-tone สวยๆครับนะฮะสีส้มอิฐสวยๆครับภายในกว้างนะฮะสะอาดสะอ้านนะครับนะใช้งานสะดวกสบายแน่นอนนะครับด้านหลังห้องโดยสารด้านหลังนะครับกว้างเช่นเดียวกันนะครับนะมีแอร์ให้ด้านบนนะครับนี่ฮะที่พักโครงพักแขนนะครับที่ใส่แก้วน้ำวางขวดน้ำนะครับมีมาให้ครบครับ นะโครงสร้างสวยๆเดิมๆครับมีสเกิร์ตด้านท้ายให้ด้วยครับเป็นชุดแต่งคาโตปี 19 เช่นเดียวกันครับนะฮะตัวหนังสือตัวโลโก้อยู่ครบหมดนะครับฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะครับตัวสปอยเลอร์ไฟเบรกด้วย3มีมาให้ครบครับนะฝาท้ายเป็นไฟฟ้ามีเบาะเสริมให้อีกทั้งหมด 4 เบาะเลยนะ4ที่นั่งนะครับ2ที่นั่งนั่นเองนะฮะเพิ่มเป็น7ที่นั่งนั่นเองนะครับสามารถพับนะฮะเก็บได้กลางลงมานั่งได้นะครับมีแอร์ให้นะครับตั้งแต่ด้านหน้ายันด้านหลังเลยครับโอ้โหเป็นไงฮะเดี๋ยวไปดูฝั่งคนขับกันครับ นะฮะเบาะฝั่งคนขับได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านั่นเองนะครับกระจกทั้ง4บานปรับขึ้นลงเป็นออโต้หมดเลยนะครับนะปุ่ม Engine Start อยู่นี่นะครับสตาร์ทง่ายนะครับนะเติมเดียวติดนะครับพวงมาลัยนะครับ3ก้านไมล์คันนี้นะครับเดี๋ยวรอเลขไมล์นิดนึงนะครับนะเลขไมล์คันนี้นะครับเลขไมล์คันนี้นะครับ200,000นะครับ61,900 โลเท่านั้นครับรถประวัติศูนย์ตรวจสอบได้เข้าศูนย์ทุกระยะเจ้าของเดิมดูแลมาอย่างดีครับพวงมาลัย multifunction ครับ cruise control มีล็อกความเร็วให้นะครับมีเกียร์ paddle shift ให้ด้วยนะครับได้เป็นจอ touch screen นะครับนะได้เป็นแอร์ออโต้นะครับนะฮะสวยๆแบบนี้มีโหมดขับ 2 ขับ 4 ให้ครับ 2 High 4 High 4 Low กันเลยทีเดียวครับนะฮะมีโหมดการเลื่อนสไลด์ให้นะครับได้เป็นเกียร์ออโต้โหมด Eco Power ครับนะฮะสวยๆกันเลยแบบนี้ครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ Toyota Fortuner นะครับ 2.8V 4WD Sigma 4 นะครับรถปี 2016 ได้ชุดแต่งคาโตปี 2019 ไปแบบเต็มคันแบบนี้และท่านใดสนใจนะครับติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับฝ่ายสีทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ใจทอโต้ด้วยนะครับสวัสดีครับ